พ่อครับ
อ้าวว่าไง อาร์ต
ผมอยากดูการ์ตูนนะครับ
อ๋ออยากดูการ์ตูนเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวพ่อเปิดให้ อ่า
โอ้สนุกมากเลย ขอบคุณครับพ่อ พ่อครับ ผมขอดูการ์ตูนหน่อยครับ
เฮ้ยไม่ได้พ่อกำลังดูข่าวอยู่เนี่ย
ขอดูหน่อยครับ ผมขอร้อง
ก็บอกว่าไม่ไง
เฮ้ย ขออะไรก็ไม่เคยได้ ให้ดูการ์ตูนก็ไม่ได้
ร้องไห้อีกแล้วร้องไปเลย
พ่อครับ มาเล่นของเล่นด้วยกันไหม
เล่นของได้เหรอลูกอืมอืมได้ได้ได้เดี๋ยวพ่อเล่นด้วย
เอ ขอบคุณครับ อ้าว พ่อครับ มาเล่นของเล่นด้วยกัน
เฮ้ยแกคิดว่าพ่อจะเล่นด้วยเหรอฮะร้องไห้ขนาดเนี้ยไม่ต้องเล่นเลยร้องไห้ไปเลย
พ่อครับ ขอตังค์หน่อยครับ
เอาเงินเหรอลูกจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ผมจะเอาไปซื้อขนมครับ
เอาเท่าไหร่ดีลูก
เอาสิบบาท อ่ะ นี่ลูก เย้ ขอบคุณครับ พ่อครับ ผมขอตังค์ไปซื้อขนมหน่อยครับ
อืมแกขอเงินมาซื้อขนมใช่ปะเอองั้นเดี๋ยวให้เป็นหนึ่งบาทพอ
บาทเดียว จะซื้อได้ไงอ่ะ
ใช้ใช้ไปเถอะนะพูดเรื่องเยอะจริง